สวัสดีครับ ขอนำผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่สถานีหลอน Story และในเรื่องเล่านี้มีชื่อว่า เรื่องสยองของเตียงเก่า ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ ส่งมาจากคุณเมย์ครับ คุณเมย์เล่าว่า ตอนสมัยที่เมย์เริ่มทำธุรกิจหอพักใหม่ๆ ตอนนั้นเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ ซึ่งก็มีรายได้ดีทีเดียว เลยคิดว่าอยากจะหาความมั่นคงให้ชีวิต เผื่อว่าวันหนึ่งไม่ได้ขายของกำไรดีอย่างวันนี้ จะได้มีอาชีพอื่นที่พอเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเป็นภาระของคนในครอบครัว และในตอนนั้น เมย์คิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมาก โชคดีอย่างแรกก็คือ พ่อของเมย์มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานศึกษามากนัก เมย์เลยตัดสินใจสร้างห้องพักขนาดสิบห้อง เอาที่ตัวเองพอจะมีกำลังไหว จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินมาลงทุน โชคดีอย่างที่สอง เมย์มีเพื่อนสนิทเป็นเจ้าของร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งร้านเฟอร์นิเจอร์ของเพื่อนเมย์นั้น ขายทั้งเฟอร์นิเจอร์มือหนึ่งและเฟอร์นิเจอร์มือสอง คุณภาพเกรด เอ และโชคดีอย่างที่สามคือเพื่อนของเมย์ที่เป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ติดต่อมาว่า มีโรงแรมหรูแห่งหนึ่ง เขาโละเฟอร์นิเจอร์เก่าพอดี และเฟอร์นิเจอร์ที่เขาโละก็อยู่ในสภาพที่ดีมาก แต่ราคาถูกและคุ้มกว่าถ้าเมย์จะซื้อใหม่ หากเมย์สนใจ เพื่อนจะจัดการดูมาให้ เอาจริงๆตัวเมย์เองก็อยากลดภาระค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ก็เลยบอกเพื่อนไปว่า ขอแบบครบชุดสมบูรณ์แบบที่สุด สิบชุดเลย ทั้งเตียงทั้งตู้เสื้อผ้า ทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง เพื่อนของเมย์ก็เป็นธุระติดต่อจัดซื้อให้ จนได้ของที่ต้องการมาเกือบจะครบ ที่ว่าเกือบจะครบ เพราะว่าเราไม่ได้เตียง ได้แต่ที่นอนเท่านั้น แค่นั้นสำหรับเมย์ก็ถือว่าโอเคมากแล้ว เพราะลดค่าใช้จ่ายไปมากกว่าครึ่ง หลังจากที่หอพักสร้างและตกแต่งเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการ เมย์ก็ให้แม่ชีท่านหนึ่ง ที่เมย์เคารพนับถือ มาช่วยเจิมหอพักให้เพื่อความเป็นสิริมงคล วันนั้นไม่ได้จัดงานใหญ่โต ยังไม่มีการทำบุญตักบาตร ไม่ได้เชิญแขก มีแค่แม่ชีพ่อแม่และเพื่อน ที่เป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ ที่มาร่วมแสดงความยินดี พอแม่ชีท่านเดินมาถึง ท่านก็ท้วงขึ้นมาว่า ไหนว่าหอพักสร้างใหม่ ทำไมถึงมีเจ้าของเก่า เมนี่ขนลุกตั้งแต่ต้นคอจนมาถึงหัวเลยล่ะ และแม่ชีท่านก็พูดต่อว่า ก็ทำบุญทำทานอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปอยู่คนละภพคนละชาติต่างคนต่างอยู่แล้วกันแม่ชีท่านทักมาแบบนี้ก็ไปต่อไม่เป็นเลยเหมือนกันต้องขอเล่าย้อนไปถึงเรื่องที่แม่ชีก่อนว่าทำไมเมย์ถึงขนหัวลุก หลังจากที่แม่ชีท่านทักแบบนั้นเพราะสมัยที่เมย์มีปัญหาเลิกลากับแฟนเก่า ตอนนั้นเมย์คิดว่าไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ถ้าไม่มีเขา มันรู้สึกท้อแท้ไปหมดเมย์ลาออกจากงานกลับมาอาศัยอยู่บ้านกับพ่อแม่คือชีวิตตอนนั้นมันดิ่งเหวจริงๆ ด้วยความที่แม่ของเมย์เห็นสภาพแล้วรับไม่ได้ แม่ก็เลยพยายามพาเมย์ไปหาที่พึ่งทางใจ แต่ก็ไม่ยอมไปเพราะเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เลย แถมยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องโง่งมงายหลอกลวงชาวบ้านด้วย จนในที่สุดแม่ก็ถึงขั้นขอร้องให้ไปเถอะแม่จะได้สบายใจ เมย์ก็เลยต้องไปตามแม่ไปแบบไม่เต็มใจพอเดินทางไปใกล้จะถึงวัดที่แม่ชีอยู่เมย์ก็รู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวร้อนๆหนาวๆเหมือนจะไม่สบาย รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากไปที่นั่นอยากกลับบ้านตอนนั้นจำได้ว่าตัวเองโวยวายแบบควบคุมตัวเองไม่ได้เลยแต่แม่ไม่สนใจแม่ก็จับตัวเมย์ไว้พยายามลูบหัว และบอกให้พ่อขับรถเข้าไปเลย พอไปถึงวัด จู่ๆเมย์ก็รู้สึกว่า อยากร้องไห้และปล่อยโฮออกมาเลยเมย์ควบคุมตัวเองไม่ได้จนกระทั่ง ได้เจอกับแม่ชีตอนนั้นเหมือนคนบ้าทั้งร้องไห้ทั้งโวยวายด่าคนอื่นไปเรื่อยรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองทำอะไรแต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยจนแม่ชีท่านเดินมาแตะที่หัวของเมย์ก็เลยควบคุมตัวเองให้สงบลงได้อย่างที่บอกว่าตนเองเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือว่าเรื่องมนต์ดำอะไรเลยแต่พอได้มาเจอกับแม่ชีกลับรู้สึกศรัทธาในตัวท่านขึ้นมาเองแม่ชีท่านขอให้พ่อกับแม่ของเมย์ออกไปรอข้างนอกก่อนแล้วท่านก็คุยกับเมย์แค่สองคน ท่านพูดถึงเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตของเมย์ได้ราวกับร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย และเรื่องนี้แม้แต่พ่อกับแม่ของเมย์ก็ยังไม่รู้เลยท่านอธิบายลักษณะแวดล้อมที่ทำงานของเมย์ได้ถูกต้องเหมือนกับว่าท่านเคยไป ท่านรู้แม้กระทั่งว่าบนโต๊ะทำงานของเมย์มีอะไรบ้าง นั่นมันทำให้เมย์ยิ่งเชื่อและศรัทธาในตัวท่านมากขึ้น แล้วเมย์ก็ได้รู้ว่าผู้หญิงคนใหม่ที่เข้ามาติดพันอดีตแฟนของเมย์นั้นเขาได้ทำของไม่ดีใส่เมย์ในวันที่พ่อแม่ไปเก็บข้าวของของเมย์ออกมาจากบ้านเช่าที่เคยอยู่นั้นพ่อกับแม่ก็ได้ไปเอาของที่แม่ชีให้ไปหากลับมาด้วย มันเป็นหุ่นตุ๊กตาดินเผาขนาดเล็กที่วางอยู่บนขื่อประตูทางเข้าห้องนอน นั่นเป็นอีกเรื่องที่ท่านรู้ทั้งที่เจ้าของบ้านอย่างเราไม่เคยรู้เลย พอเสร็จเรื่องเมย์ก็ได้ไปปฏิบัติธรรมอยู่กับแม่ชีอยู่เกือบครึ่งปี หลังจากนั้นชีวิตของเมย์ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองในวันที่แม่ชีมาช่วยเจิมหอพักให้นั้น แม่ชีย้ำแต่ให้คิดดีปฏิบัติดีเท่านั้น ไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่น ซึ่งเมย์ก็ปฏิบัติตามคำสอนของแม่ชีไม่ขาด หลังจากวันนั้นผ่านไปประมาณเกือบสักสองสัปดาห์ ก็นิมนต์พระมาสวดทำบุญขึ้นหอพักใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะเปิดให้คนมาเช่า ในวันที่เมย์ทำบุญหอพัก มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น ในขณะที่พระกำลังสวดอยู่นั้น จู่ๆก็ได้กลิ่นเหม็นสาบ กลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆจนต้องหันมองซ้ายมองขวาว่ามีใครได้กลิ่นเหมือนกับเราบ้างไหม แต่ทุกคนก็นั่งนิ่งไม่มีทีท่าผิดปกติ แล้วสักพักเมย์ก็สังเกตเห็นว่า ประตูด้านหลังของห้องพักห้องหนึ่งกำลังปิดเข้ามาช้าๆเหมือนมีคนไปดึงแต่ตอนนั้นไม่มีลมเลยแม้แต่น้อย ประตูของห้องอื่นๆก็ถูกเปิดไว้แต่ทุกบานนิ่งสนิทไม่มีการขยับเขยื้อน แล้วเปิ้ลก็เห็นว่าประตูปิดเข้ามาเองอย่างแรงจนเกิดเสียงดังปั้ง ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นต่างก็สะดุ้งกันหมด มันทำให้เรื่องที่แม่ชีพูดว่าที่นี่มีเจ้าของเก่าย้อนกลับเข้ามาในความคิดของเมย์อีกครั้ง จนเมย์ได้เปิดหอพักให้คนมาเช่า ห้องพักก็เต็มภายในเวลาแค่ สองสาม เดือน แต่ภายในสามเดือนนั้น ห้องหมายเลขสี่มีคนย้ายเข้าย้ายออกแล้วห้าคน ซึ่งทุกคนให้เหตุผลในการย้ายออกเป็นเหตุผลเดียวกันว่าพวกเขาอยู่ไม่ได้เพราะถูกผีหลอก เมย์ในฐานะที่เป็นเจ้าของหอพักก็อยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็เลยตัดสินใจลองเข้าไปอยู่เอง ตกเย็นมาก็ขับรถไปที่หอพัก หอบเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเล็กๆไปด้วยอารมณ์แบบจะไปค้างอ้างแรมที่ต่างจังหวัดสักสองสามคืนประมาณนั้น คนที่มาเช่าอยู่ต่างก็เป็นนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยใกล้ๆนี่แหละ เขาไม่เคยเจอเมย์เพราะจะมีแต่พ่อกับแม่ที่มาดูเวลามีคนย้ายเข้าย้ายออก พอเห็นเมย์ไขกุญแจหน้าห้อง น้องผู้ชายที่อยู่ห้องหมายเลขสามก็มองเมย์แปลกๆเหมือนกับว่ามีอะไรอยากจะพูด เมย์ก็เลยถามน้องไปว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ น้องทำท่าหยุดนิ่งคิดแล้วก็ส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มแย่ๆ เมย์ก็เลยถือโอกาสทำความสะอาดบนหอพักซะเลยพอประมาณหกโมงครึ่งเมย์ก็เข้าห้องพักผ่อนตอนนั้นไม่ได้พกเครื่องรางของขลังอะไรไปด้วยเลยแม้แต่ชิ้นเดียวมีแต่ความคิดอยู่ในใจว่าเราเป็นเจ้าของถ้ามีอะไรเราควรรู้และเขานั่นแหละที่เป็นฝ่ายต้องออกไป เมย์ยอมรับว่าความคิดของเมย์ตอนนั้นมันบ้าพอสมควรเลยเพราะมันรู้สึกโมโหว่ามีอะไรกันนักหนาทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักที ก่อนจะอาบน้ำก็นั่งเล่นโทรศัพท์คุยไลน์กับกลุ่มลูกน้อง ในร้านทุกคนก็รู้ว่าวันนี้เมย์จะมานอนที่หอพัก เพื่อที่จะมาพิสูจน์เรื่องลี้ลับที่คนเช่าเจอกันจนอยู่ไม่ได้ ตอนแรกพวกเราก็พิมพ์ข้อความคุยกันอยู่ดีๆแล้วจู่ๆก็มีคนเสนอให้เปิดกล้องวิดีโอคอลคุยกันเผื่อมีอะไรจะได้เห็นกันทั่วหน้า เมย์ก็เปิดกล้องตามคำเรียกร้อง สักพักหนึ่ง ก็มีลูกน้องคนหนึ่งร้องเฮ้ยขึ้นมา จนพวกเราที่คุยกันอยู่ตกใจลูกน้องคนนั้นพูดขึ้นมาว่า พี่เมย์กลับออกมาเหอะหนูว่ามันไม่โอเค แต่ลูกน้องคนนั้นก็ไม่ยอมบอกอะไรแล้ววางสายไปเลย ทำให้การโทรวิดีโอคอลเริ่มกล่อย ก็เลยต้องแยกย้ายกัน เมย์นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆแต่ช่วงที่เล่นโทรศัพท์อยู่ ก็จะมีกลิ่นเหม็นสาบเข้าจมูกอยู่เป็นระยะระยะ จนคิดว่าในห้องอาจจะมีอะไรตายแน่ๆ เมย์ก็เดินหาทุกซอกทุกมุม ก็ไม่เจอที่มาของกลิ่นนั้น สักประมาณเกือบสามทุ่มเมย์ก็ไปอาบน้ำ พอออกมาจากห้องน้ำเมย์ก็เงยหน้าขึ้น แวบหนึ่งก็รู้สึกเหมือนเห็นคนนั่งอยู่บนเตียงตอนนั้นก็ตกใจเลยล่ะแต่พอหันกลับไปมองอีกทีก็ไม่เห็นใคร แล้วก็เข้านอนทันที เมย์ได้เปิดทีวีไว้เป็นเพื่อนเพราะมันรู้สึกวังเวงแปลกๆและได้ตั้งปิดทีวีไว้ประมาณสามชั่วโมง กะว่าตัวเองหลับแน่ๆ พอล้มตัวลงนอนก็รู้สึกว่ากลิ่นเหม็นสาบมันชัดขึ้นจนนอนไม่ได้ เมย์จึงไล่ดมที่นอนตั้งแต่หัวนอนไปจนถึงปลายเท้า ซึ่งก็ได้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มจนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ เมย์รู้สึกตัวตื่นขึ้นกลางดึกเพราะมีเสียงหมาหอนที่ดังลั่นซอย ตอนนั้นทีวีมันดับไปแล้ว ภายในห้องก็เลยมีไฟสลัวๆจากไฟหน้าหอส่องเข้ามา ก็เลยขยับตัวจะเปลี่ยนท่านอนตอนแรกนอนตะแคงหันหน้าไปทางด้านหน้าห้องแล้วจะพลิกตัวไปอีกด้านหนึ่งแต่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง อยู่ด้านหลัง จังหวะที่เมย์กำลังสงสัยอยู่ก็มีเสียงคลางฮือดังขึ้นมาจากด้านหลัง ซึ่งดังในระยะประชิดตัวเราเลย เมย์ขนลุกไปทั้งตัว ตอนนั้นทั้งกลัวทั้งอยากรู้ แต่สุดท้าย ก็ตัดสินใจลุกขึ้นมานั่ง แล้วหันไปมอง เมย์ก็เห็นว่ามีคนนอนอยู่ข้างๆจริงๆ ด้วยสัญชาตญาณการป้องกันตัวเอง พอเห็นแบบนั้น เมย์ก็กระโดดลงจากเตียงอย่างรวดเร็ว ร่างนั้นเป็นผู้หญิงผมหยิก นอนลืมตาเบิกโพลนมองเพดาน มือวางแนบข้างลำตัว เธอนอนนิ่งแบบไม่ขยับเขยื้อน ตอนนี้กลิ่นสาบแรงขึ้นจนเมย์รู้สึกแสบจมูก แล้วอยู่ๆเธอก็หันหน้ามาทางเมย์อย่างรวดเร็ว ตาของเธอกลายเป็นสีขาวขุ่น ใบหน้าซีดขาว มีเส้นเลือดขึ้น แตกระแหงเต็มไปหมด เมย์ร้องกรี๊ดแล้วรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องทันที แต่แปลกที่ห้องข้างๆไม่ออกมาดูเลย ตอนนั้นเมย์ไม่ได้หยิบอะไรออกมาด้วย จึงตัดสินใจไปเคาะประตูห้องหมายเลขสาม คือคิดว่าถ้าน้องเขาเปิดประตูให้ก็จะลดค่าเช่าหอพักให้เลย แล้วน้องเขาก็เปิดประตูจริงๆ คำถามแรกที่น้องเจอหน้าเมย์ น้องเขาก็ถามเลยว่า พี่เจอแล้วใช่ไหม เมย์รีบพุ่งเข้าไปในห้องของน้องเขาเลย น้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วเมย์ก็รู้มาว่าคนที่มาเช่าห้องหมายเลขสี่ทุกคนจะได้เจอผีผู้หญิงผมหยิกมาหลอกตอนกลางคืน ไม่เคยมีใครอยู่ได้เกินสามวัน เมย์ได้ขอยืมโทรศัพท์ของน้องโทรหาพ่อ ให้พ่อมารับกลับบ้าน แล้วเมย์ก็เล่าเรื่องที่เจอให้พ่อกับแม่ฟัง มันก็เลยเป็นที่มาของการตามสืบประวัติเฟอร์นิเจอร์มือสอง จากโรงแรมที่ได้มา เมย์มั่นใจว่าต้องเป็นของแถมที่ติดมากับที่นอนแน่ๆ จนในที่สุดก็ได้รู้ว่าโรงแรมแห่งนั้นเคยเกิดเหตุฆาตกรรมลัดคอผู้หญิงคนหนึ่งบนเตียงนอน ภายในห้องพักของโรงแรม โดยมีแฟนหนุ่มเป็นคนลงมือฆ่าแฟนสาวของตัวเอง คนร้ายสารภาพว่ามีเรื่องทะเลาะกันจึงลวงแฟนสาวมาฆ่า ซึ่งผู้หญิงที่ตายนั้นเป็นผู้หญิงผมหยิก เมย์ก็สรุปเอาเองเลยว่าที่นอนนั้นคงเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมครั้งนั้นแน่ๆ สำหรับสิ่งที่ลูกน้องของเมย์เห็นตอนวิดีโอคอลกันก็คือ ลูกน้องของเปิ้ลเห็นว่ามีอะไรบางอย่างขยับอยู่บนเตียง แล้วอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างผอม ผมหยิก ลุกขึ้นมานั่งบนเตียง สายตาของผู้หญิงคนนั้นจับจ้องมาที่เมย์แบบตาไม่กระพริบ พอลูกน้องคนนั้นบอกว่าให้เมย์กลับออกมาซะ ผู้หญิงผมหยิกคนนั้นก็ยกมือขึ้นชี้หน้าลูกน้องเมย์แล้วหายวับไปทันที เมย์ได้เอาที่นอนนั้นไปถวายวัดที่แม่ชีอยู่ เพื่อให้วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นได้ร่วมสวดมนต์ฟังธรรม ทำกุศล จะได้หลุดพ้นจากความแค้นไปยังภพภูมิที่ดี และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ